Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you make.
หลังจากที่มีภาพ Spy Shot รถทดสอบวิ่งในต่างประเทศหลุดออกมาแล้ว ล่าสุด Mazda เตรียมเปิดตัวรถ SUV รุ่นใหม่ในตลาด โดยใช้รุ่นรหัสว่า Mazda CX-50
For our eyes.
จากศิลปินดิจิตอลอย่าง MK Jeffler ได้เผยภาพ CG Render ซึ่งเป็นดีไซน์คอนเซปต์ของ All New Mazda CX-50 ในแบบฉบับของตัวเขาเอง ซึ่งจากภาพ CG Render ทั้งหมด ส่วนดีไซน์โดยรวมของด้านหน้าจะเป็นรูปแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ซึ่งเราคุ้นชินกันดีว่ากระจังหน้าและฝากระโปรงเรียบหรูตามแบบฉบับของโคโนะดีไซน์
See it now, see it now, see now. You'll be living your
ส่วนดีไซน์ด้านข้างจะตอบรับกับกระโปรงหน้าซึ่งมีความยาวกว่าปกติอย่างกลมกลืน ส่วนทางด้านท้ายของตัวรถจะสะดุดตากับไฟท้ายรูปแบบใหม่ คาดว่าจะใช้ไฟท้ายแบบ 3 มิติ และเป็นการนำเอาดีไซน์ของ Mazda Coupe Concept นำมาปรับใช้กับ SUV อย่าง Mazda CX-50 อย่างกลมกลืน อีกทั้งยังมีการออกแบบส่วนเว้าส่วนโค้งของมุมด้านไฟท้ายอย่างน่าสนใจเลยทีเดียว
Rain. I wanna be someone who says there's more than
ดีไซน์ภายในห้องโดยสารยังคงออกแบบในสไตล์เรียบหรูแต่โดดเด่นด้วยต้นฉบับของ Mazda โดยคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยวัสดุซอฟต์ทัชมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอ Infotainment แบบลอยตัว และมีคันเกียร์ที่มีลักษณะทันสมัยดีไซน์ใหม่มาให้ด้วย
See me now, see me now, see now.
ทั้งนี้จากภาพ concept design ทั้งหมดที่ถูกออกแบบขึ้นยังไม่ได้มีการยืนยันจาก Mazda ว่าในรูปแบบนี้จริงหรือไม่ โดยคาดว่า All New Mazda CX-50 จะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2021 หรือต้นปี 2022
Now. Don't need
ส่วนเรื่องเครื่องยนต์น่าจะเป็นไปได้ว่า Mazda CX-50 จะใช้เครื่องยนต์ skyactive G 2.5 ลิตร ที่มีกำลังสูงสุด 184 แรงม้า มาพร้อมกับระบบไฮบริดน้ำหนักเบาที่มีกำลัง 48 โวลต์ และจะมีเครื่องยนต์ skyactive D 2.2 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่มีกำลัง 223 แรงม้า น่าจะมาเป็นทางเลือกอีกด้วย
Break through. You'll be living your good
ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life.
Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.